iOS หกจุดสอง ตั้งค่าจอ Always On ให้แสดงแค่นาฬิกา ไม่แสดง Wallpaper Notification ได้แล้ว Apple เตรียมใช้ชิปที่ผลิตในสหรัฐจากโรงงาน ที เอส เอ็ม ซี ในแอริโซนา iPhone 14 แชร์ตำแหน่งผ่านดาวเทียม โดยแอป Find My ได้แล้ว แค่อเมริกาและแคนาดา ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ iOS หกจุดสอง ตั้งค่าจอ Always On ให้แสดงแค่นาฬิกา ไม่แสดง Wallpaper Notification ได้แล้ว iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max มีฟีเจอร์เด่นอย่างหนึ่ง คือหน้าจอแบบ Always On ซึ่งผู้ใช้สามารถเลือกเปิดหรือปิดได้ อย่างไรก็ตามการแสดงข้อมูลในกรณีเลือกเปิดใช้งานนั้นอาจจะมากเกินไป จนกลายเป็นฟีเจอร์กินแบตเตอรี่ Apple เลยอัปเดตแก้ไขปัญหานี้ โดยในอัปเดต iOS หกจุดสอง Beta สาม ซึ่งสถานะยังเป็นการทดสอบสำหรับนักพัฒนา พบว่าส่วนการตั้งค่าจอ Always On นั้น นอกจากเลือกเปิดปิดแล้ว ยังสามารถลงรายละเอียดได้ว่าสิ่งที่แสดงในจอ Always On ให้แสดงภาพพื้นหลัง Wallpaper และข้อความเตือน Notification ด้วยหรือไม่ การตั้งค่าดังกล่าวช่วยลดการแสดงผลสิ่งที่ไม่ต้องการได้ กรณีผู้ใช้งานเลือกเปิด Always On แต่ไม่ให้แสดงพื้นหลัง และข้อความเตือน หน้าจอที่เปิดอยู่จะเป็นพื้นดำ มีเพียงนาฬิกาและวิดเจ็ตที่กำหนดไว้แสดงผลอยู่เท่านั้น ซึ่งรูปแบบ Always On ที่ผู้ใช้งานอีกค่ายน่าจะคุ้นเคยกันมานานแล้ว ทั้งนี้ iOS หกจุดสอง ยังไม่มีกำหนดว่าจะออกอัปเดตสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปเมื่อใด ที่มา ไนน์ ทู ไฟว์ Max Apple เตรียมใช้ชิปที่ผลิตในสหรัฐจากโรงงาน ที เอส เอ็ม ซี ในแอริโซนา ทิมคุก ซี อี โอ ของ Apple เผยในที่ประชุมภายในบริษัทในเยอรมนีว่าบริษัทเตรียมใช้ชิปที่ผลิตในสหรัฐอเมริกา ซึ่งน่าจะหมายถึงโรงงานผลิตชิปของซัพพลายเออร์รายใหญ่อย่าง ที เอส เอ็ม ซี ที่กำลังก่อสร้างในรัฐแอริโซนา รวมทั้งจะใช้ชิปจากโรงงานในยุโรปเพิ่มมากขึ้น โรงงานของ ที เอส เอ็ม ซี ในรัฐแอริโซนาคาดว่าจะเริ่มการผลิตในปี สองพันยี่สิบสี่ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าบริษัทวางแผนตั้งโรงงานเพิ่มอีกแห่งในรัฐเดียวกัน ปกติแล้ว Apple จะใช้ชิปจากโรงงานของ ที เอส เอ็ม ซี ที่อยู่ในไต้หวัน โดยคุกเผยว่าชิป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Apple มาจากไต้หวัน หาก Apple สามารถใช้ชิปที่มาจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปเพิ่มขึ้น ก็เท่ากับว่าได้ลดการพึ่งพาเอเชียลง ซึ่งเป็นผลมาจากที่สหรัฐออกกฎหมาย Chips and Science Act ให้เงินสนับสนุน ห้าหมื่น ล้านเหรียญสำหรับบริษัทที่มาตั้งโรงงานผลิตชิปในประเทศ ส่วนยุโรปเองก็มีนโยบายสนับสนุนในแนวทางเดียวกัน ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่า ที เอส เอ็ม ซี เข้าเจรจากับรัฐบาลเยอรมนีเรื่องการตั้งโรงงานใหม่ ทั้งนี้ ที เอส เอ็ม ซี เผยว่าโรงงานผลิตชิปแห่งแรกในรัฐแอริโซนาจะใช้เทคโนโลยีผลิตชิป ห้า นาโนเมตร และผลิตได้ราว สองหมื่น หน่วยต่อเดือน ซึ่งอาจจะไม่เพียงพอกับความต้องการของ Apple ที่ต้องการอัปเกรดมาใช้ชิป สาม นาโนเมตร แต่ ที เอส เอ็ม ซี ก็อาจจะมีเทคโนโลยีเร็วกว่าที่คาดการไว้ก็ได้ และสุดบริษัทลงทุนของ Warren Buffett ก็ได้เข้าซื้อหุ้น ที เอส เอ็ม ซี มูลค่าราว สี่จุดหนึ่ง พันล้านเหรียญสหรัฐ ที่มา Bloomberg iPhone 14 แชร์ตำแหน่งผ่านดาวเทียมโดยแอป Find My ได้แล้ว แค่อเมริกาและแคนาดา วันนี้ Apple ได้เปิดตัว เอส โอ เอส ฉุกเฉินผ่านบริการดาวเทียมในสหรัฐอเมริกาและแคนาดาที่เรียกได้ว่าเป็นฟีเจอร์ออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือผู้ใช้ในกรณีฉุกเฉินอย่างแท้จริง เพราะดาวเทียมของ Apple ช่วยให้ทุกคนสามารถแชร์ตำแหน่งของตัวเองกับครอบครัวหรือเพื่อนได้ แม้จะอยู่นอกเครือข่ายที่มีสัญญาณ หรือสถานที่ที่การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและ Wi-Fi เข้าไม่ถึง พร้อมสร้างความมั่นใจให้กับผู้คนที่ต้องเดินทางไปในที่ที่ไม่มีสัญญาณ หรือความท้องถิ่นมากๆ จนอินเทอร์เน็ตเข้าไม่ถึง โดยสามารถเปิดการใช้งานฟีเจอร์นี้ได้จากแอป Find My บน iPhone สิบสี่ ที่ใช้ iOS หกจุดหนึ่ง หรือใหม่กว่า แต่หากใครไม่ได้อัปเดตอุปกรณ์ ก็สามารถทำได้ที่การตั้งค่าทั่วไป อัปเดตซอฟต์แวร์ได้เลย ส่วนวิธีการใช้งาน เอส โอ เอส ฉุกเฉินผ่านบริการดาวเทียมสามารถทำได้ดังนี้ เปิดแอป Find My บน iPhone สิบสี่ เลือกไปที่เมนูแท็บ Me เลื่อนขึ้นเพื่อไปยัง My Location via Satellite แล้วเลือก Send My Location หลังจากแชร์ตำแหน่งได้แล้ว ผู้ที่ได้รับการแชร์ตำแหน่งก็จะสามารถเห็นได้ว่าอยู่ที่ไหน โดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต หรือมีการเชื่อมต่อใดๆเลย นอกจากการทำงานส่ง เอส โอ เอส ฉุกเฉินผ่านดาวเทียมได้แล้ว iPhone สิบสี่ ยังสามารถทำงานร่วมกับฟีเจอร์อื่นๆ ที่มี iPhone และ Apple Watch ไปจนถึงการตรวจจับการชน และอุบัติเหตุการล้มได้ด้วย โดยในตอนนี้บริการดาวเทียมของ Apple จะเป็นบริการฟรี สอง ปี นับตั้งแต่เปิดให้ใช้งานบน iPhone สิบสี่ iPhone สิบสี่ Plus iPhone สิบสี่ Pro และ iPhone สิบสี่ Pro Max ซึ่งตอนนี้ใช้ได้แล้วสำหรับอเมริกาและแคนาดา และจะให้บริการในฝรั่งเศส เยอรมนี ไอร์แลนด์ และอังกฤษในเดือนธันวาคมเป็นครั้งต่อไป ที่มา MacRumors Apple ถูกฟ้องเรื่องแอบเก็บข้อมูลผู้ใช้ ทั้งๆที่ตั้งค่าไม่ให้เก็บข้อมูล แม้ว่า Apple จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานมากที่สุด แต่ล่าสุดนักวิจัยด้านความปลอดภัยกลับพบว่า Apple มีการเก็บข้อมูลผู้ใช้ แม้ว่าผู้ใช้จะเปิดตั้งค่าไม่อนุญาตให้เก็บข้อมูลแล้วก็ตาม พร้อมกับเผยว่าความเป็นส่วนตัวที่ Apple ย้ำนักย้ำหนานั้นเป็นเพียงแค่คำพูดจอมปลอมเท่านั้น ทอมมี่ ไมล์นักพัฒนาและนักวิจัยด้านความปลอดภัยพบว่าระบบ iOS จะมีการตรวจจับการแตะใช้งานทุกอย่างบนหน้าจอของผู้ใช้ และส่งข้อมูลเหล่านั้นกลับไปยัง Apple แม้ว่าทุกครั้งจะมีการถามเรื่องความยินยอมที่จะให้ Apple เก็บข้อมูล ถ้าหากผู้ใช้เลือกปฏิเสธความยินยอมนี้ ส่วนใหญ่จะต้องคิดว่าไม่มีการส่งข้อมูลไปอย่างแน่นอน แต่จริงๆแล้วข้อมูลดังกล่าวถูกส่งไปทั้งๆที่ไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ใช้ ฉะนั้นต่อให้เลือกยินยอมหรือไม่ยินยอม สุดท้ายข้อมูลก็ถูกส่งออกไปเหมือนกัน ใหม่ลองใช้งาน iPhone เครื่อง Jailbreak ที่รันบน iOS สี่จุดหก มาเทียบกับ iOS หก ที่ไม่ถูก Jailbreak พบว่ามีการเก็บข้อมูลเหมือนกัน แต่เนื่องจากข้อมูลมีการเข้ารหัสไว้ จึงทำให้ไม่สามารถทราบว่ามีการเก็บข้อมูลอะไรไปบ้าง นอกจากนี้ยังมีรายงานว่า Apple มีการเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลผู้ใช้อย่างละเอียดมาก เช่น หากผู้ใช้ค้นหาแอปบน Store ก็จะตรวจจับว่าค้นหาอะไรอยู่ และใช้เวลานานแค่ไหน ซึ่งบางแอปก็เก็บข้อมูลถึงขนาดหน้าจอและภาษาของคีย์บอร์ดเป็นต้น ด้านสื่อ Gizmodo รายงานว่า Apple ถูกฟ้องเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในแคลิฟอร์เนีย เช่น หากผู้ใช้ค้นหาแอปบน Store ก็จะตรวจจับว่าค้นหาอะไรอยู่ และใช้เวลานานแค่ไหน ซึ่งบางแอปก็เก็บข้อมูลถึงขนาดหน้าจอ และภาษาของคีย์บอร์ดเป็นต้น ด้านสื่อ Gizmodo รายงานว่า Apple ถูกฟ้องเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในแคลิฟอร์เนีย ในข้อหาละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ เรียกได้ว่าขัดกับสโลแกนของ Apple ที่ว่า Privacy that iPhone อย่างชัดเจน ส่วน Apple เองก็ยังไม่ออกมาให้ความเห็นใดๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ที่มา ไนน์ทูไฟว์แม็ก ดอท คอม ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ